คลิปต่อเนื่องจากงานแต่งเพื่อนค่ะ เป็นวันที่ต้องกลับแล้วค่ะทุกคน กลับบ้านไปหาลูกทำมาหาแดกได้แล้วนะคะ เพราะเรามาทะเลเนี่ย3 วัน 2 คืนแล้ว แต่วันนี้ตื่นเช้ามาเหมือนใครเอาหินมาทุบหัวเลยค่ะมึนชิบหายไว้ปวงเลยค่ะ แต่ไม่มึนได้ยังไงเลยอีจอยเมื่อคืนน่ะมึงแดกไปเท่าไหร่ละจ๊ะ ตีลังกาเต้นกันแล้วว่า <laughs> อีหาลากกูไม่อยากจะดูคลิปตัวเองเลยนะคะว่าตื่นมาค่ะ แต่ว่านะคะเราก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ ต่อให้วิญญาณยังไม่กลับจากขุมนรกขุมที่ 58 ก็ตามนะคะ เราก็ยังต้องตื่นมาแปรงฟันล้างหน้าล้างหอยนะคะ ในทุกๆวันค่ะเราก็ใช้โสมล้างหน้านะคะ วันนี้หน้าตาอาจจะดูสะบุกสะแบมสะบอบสะบอมนิดนึงนะคะ ทุกคนจ๋าเพราะว่าโอ้โหเมื่อคืนหนักหน่วงมากกับงานแต่งเพื่อนริมทะเลค่ะ แล้วก็ได้เวลานะคะ มาทาครีมดูแลผิวหน้าโชคดีนะคะ ที่เมาแค่ไหนกูก็ทาครีมก่อนนอนตื่นมาหน้าเลยไม่โทรมเด้งยิ่งกว่า L8G ค่ะทุกคน ลงคู่หูหน้าใสแล้วก็ตามด้วยกันแดดหน้าเด้งเขาออกแพ็กเกจคริสต์มาสโคตรสวย จริงๆอะสินค้าแม่งใช้ดีอยู่แล้วขายมานานมากแล้วจอยก็ใช้มาต่อเนื่องนะคะทุกคน ใครสนใจนะคะสกินแคร์ดูแลผิวหน้าที่จอยใช้ก็ไปกดในทีทีจอยจี้69สำรอง1หรือจอยจี้69สำรอง2เขาออกแพ็กเกจคริสต์มาสล็อต limited ใช้ดีทั้งคู่หูหน้าใสและกันแดดเลยจ้า แล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคนแต่ยังอีจอยลืมแดกข้าวเช้าปะเนี่ยมึงเดี๋ยวมันไม่คุ้มกับเงินที่มึงเสียไปแล้วข้าวเช้าที่นี่อลังการงานสร้างเออโอเคกูขอลงไปแดกข้าวก่อนแล้วค่อยเดินทางกลับบ้านแล้วกันคะต่อให้จะเมาแค่ไหนกูก็ตื่นตี 5เหมือนเดิมงงมากค่ะ ตื่นอะไรขนาดนั้นนะแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าสติสตางค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวล่องลอยมึนเบลอมากเลยนะคะ เดินแบบเหมือนไม่มีวิญญาณเลยตอนนี้นะดูสิหมดอะไรตายอยากค่ะเพราะแฮงมากแล้วก็มาเจอเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวบอกว่า นอนตี 4ส่วนอีเจ้าสาวนั้นโอ้โหสู้สุดชีวิตนะคะ ใส่แว่นดำมาแดกข้าวอีกแล้วค่ะ และนี่ก็คือเมนูมื้อเช้าของฉันนะคะ ร่างกายต้องการอะไรที่แบบว่าร้อนๆละลายง่าย ๆ ไม่ต้องเคี้ยวเยอะค่ะ แดกโจ๊กหมู แต่พวกแกไม่ต้องกลัวนะ ต่อให้ฉันเนี่ยจะแฮงแค่ไหน ฉันก็ยังคงทำหน้าที่ถ่ายคอนเทนต์ตัด vlog แล้วก็พากย์คลิปให้แกดู เพื่อความเพลิดเพลินบรรเลงใจฉะนั้นนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์นะคะ ขอจอขอใจเป็นกำลังใจให้ชะนีแก่ที่เมาเมื่อคืนด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกูหิวโหยมากแดกก๋วยเตี๋ยวอีกจานนึงคืออารมณ์แบบอยากซดน้ำอะไรร้อนๆจะกรอกน้ำร้อนใส่ปากก็กลัวหมาในปากตายค่ะ จะทำบาปทำกรรมนะคะอ่ะตอนนี้กลับบ้านจริงๆแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านนะคะ เราก็จะไปแวะกินอาหารอร่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่านัดพี่สาวกับน้องสาวไว้นะจ๊ะ ชื่อร้านอาหาร ปลอประทีปอีจอยอันร้านก๋วยเตี๋ยวป่ะ <laughs> มึงร้านอะไรวะจำไม่ได้รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้คลิปมาก่อน มันปออะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่ปอประทีปแน่นอน ปอประทีปก๋วยเตี๋ยวให้อีหาลากนะคะ แล้วเราก็เดินทางมาเรื่อยๆไปเปื่อยๆของเราแบบล่องลอยหลุดล่วงนะคะ ไปตามถนนหนทางแล้วเราก็เดินทางมาถึงร้านแล้ว ร้านชื่ออะไรเนี่ย ปอประมงซีฟู้ดไม่ใช่ปอประทีปค่ะ <laughs> โอ๊ยอ่ะจอดรถแล้วก็เดินเข้าไปในร้านค่ะ ไปเลยค่ะวันนี้คนเยอะมากเพราะว่าเรามาวันอาทิตย์นะแกและร้านเนี้ยดังมากฉันจำได้ฉันเคยมาครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว อาหารอร่อยมากเลยประทับจิตประทับใจนะคะนี่คือมาดามรัฐพี่สาวของฉันเอง แกเชื่อป่ะ40 กว่าแล้วเนี่ย47 แล้วนะ แต่เปรี้ยวเยี่ยวราดมากแกดูแลตัวเองดีมากไม่ว่าจะเป็นผมเผ้าหน้าตาหุ่นเหินโอ๊ยกูยอมเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันแบบจุกๆแน่นๆโต๊ะไปเลยนะคะ ระหว่างรอน้องแพตตี้มานั่นเองนะคะโอ้ยอยากจะกินไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าหิวมากเมื่อคืนตอนกูไปงานปาร์ตี้เพื่อนริมทะเลมีปอบหรือกระสือเข้าร่างกูปะวะมึงตื่นเช้ามาหิวมากงง และนี่ก็คือยำสามสหายแล้วก็ปลาทอดนะคะ นี่ค่ะน้ำจิ้มมาค่ะอ้ำเข้าไป โอ้โห อร่อย เสียงโชเล่โผล่มาเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ อยากจะแดกทั้ง5จานนะคะ ส่วนผัวดิฉันนั้นก็หิวพอๆกับกูเลยค่ะนะคะ ระหว่างรอน้องแพตตี้นะคะ เราก็แดกไปแล้วนะคะ ข้าว3กระสอบนะคะ เมนูอาหาร100อย่างค่ะ และนี่ก็คือเมนูต่อไปนะคะปลาหมึกผัดไข่ค่ะ ปูนึ่งปูเผา หอยกาบนะคะ ใช่ป่าวะแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอส่วนนะคะ แล้วก็ได้เวลาแดกเสร็จแล้วเราก็เดินทางกลับบ้านแล้วน้องแพทอยู่ไหนอะ <laughs> กูไม่ได้ถ่ายค่ะเพราะว่าหิวค่ะ แล้วก็เดินทางกลับแต่ยังไม่กลับง่ายๆค่ะเพราะอีพ่อบอกว่าขอแวะเมกาพลาซ่านะคะซื้อของกูไม่ได้มาหลายวันหลายเดือนหลายปีแล้วนะเนี่ยแกปกติเนี่ยอันนี้คือถิ่นของฉันเลยนะ ชอบซื้ออาร์ตทอยค่ะ เป็นคนที่ชอบสะสมมอลลี่ลาบูบูลาบูแบ้ซัมแหล่แฮ่มากไม่ได้มาหลายเดือนวันนี้มาเยือนแล้วค่ะจะหมดกี่บาทแล้วได้อะไรกลับบ้านแต่บอกกับตัวเองนะว่าไม่ซื้อเพราะเราออกจากวงการนี้ไปหลายเดือนแล้วนะคะเก็บเงินไว้ repair ดีกว่าค่ะแล้วเราก็มาเดินนะคะแล้วก็มันก็ล่อตาล่อใจมาอัปเดตสถานการณ์บ้านเมืองกันบ้างว่ามีอะไรบ้างแต่ก่อนจะไปอาร์ตทอยนั้นเดี๋ยวขอหาซื้อของเล่นกรุบกริบกรุบกริบนะคะไปฝากลูกหลานเหลนโลนภายหน้าจะได้มีพระสุธาอาซายเป็นคนที่ชอบซื้อของให้เด็กค่ะนะคะแต่เด็กไม่ค่อยรักเท่าไหร่นะคะแล้วก็เดินมาร้านประจำของเราชั้น2ค่ะเป็นร้านที่เราเนี่ยนะคะมาถอยอาร์ตทอยบ่อยมากนะคะเพราะเจ้าของร้านน่ารักนะคะนี่เลยค่ะเขามี2ร้านติดต่อกันเลยนะคะชื่อร้านทอยซีรีส์นะคะทุกคนจ๋า2ร้านติดกันเลยชั้น2ที่เมกาพลาซ่าใครอยากได้อาร์ตทอยมีทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell นะคะโอ้โหยิ่งกว่าเซเว่นอีเลเว่นแล้วโอ้โหไม่ได้มานานลาบูบูนะคะมอลลี่นะคะโอ้โหอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยอะแต่ว่าไม่เอายุบหนอพองหนอไม่ซื้อไม่ซื้อดูอย่างเดียวไม่ซื้อมอลลี่พันเปอร์เซ็นต์อีดอกดูเดมอลลี่เต็มเลยอะอุ้ยแล้วมีแบบอุ้ยแต่มีแต่คอน่ารักน่ารักไม่เอาไม่เอาอีซอไม่มีที่เก็บแล้วนะคะแล้วเราก็มาดูชินจังชินใจนะคะ นี่มาสะสมชินจังแทนดีกว่านะคะเป็นการ์ตูนในฝันของกูเลยฝันว่าไม่อยากให้ลูกดูนะคะกลัวลูกนะคะแก้ผ้าโชว์นะคะ <laughs> แล้วก็ซื้อกล่องจุ่มค่ะไหนบอกไม่ซื้อเฮ้ยมันน่ารักมากตัวนี้มันเรียกตัวอะไรนะใครรู้จักคอมเมนต์มาหน่อยสิน่ารักเนอะแต่ไม่รู้จะซื้อไปให้ใครดีอะนะคะเพราะลูกหลานฉันไม่ได้เล่นและนี่ก็คือเจ้าของร้านและนี่ก็คือร้านประจำของฉันที่เมกาพลาซ่านะคะก็แนะนำเลยนะคะราคาดีนะคะเจ้าของร้านน่ารักค่ะแล้วก็ไม่ซื้อดูอย่างเดียวไม่มีอยู่จริงค่ะ3ถุงใหญ่กลับบ้านค่ะอีหาล่างอยากดูบ้างว่าเป็นอะไรบ้างไม่ให้ดูหรอก <laughs> แล้วกลับมาบ้านปุ๊บกูก็เจอพัสดุที่กูสั่งเอามาเต็มไปหมดเลยจ้าตอนนี้นะคะ